สวัสดีค่ะ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์มาแล้วได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงมื้อดึกกันแล้วนะคะ ย้ำกันอีกรอบค่ะ ศุกร์นี้เราปิดรับรายชื่อกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ ยังมีเวลาส่งรายชื่ออยู่ สาม รางวัล ที่คุณผู้ชมมีส่วนร่วมในการตัดสินของเรานะคะ รีบส่งกันเข้ามาได้ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส สี่หกแปด เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็ผ่านทาง ไนน์เอ็นเตอร์เทน อวอร์ด ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต นะคะ ทางเว็บไซต์ของเราค่ะ ส่วนตอนนี้อัปเดตข่าวบันเทิงกัน ข่าวแรกวันนี้นะคะ ไปกันที่พระเอกตี๋ใหญ่ในตำนาน พี่นกฉัตรชัยนั่นเอง ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นคุณปู่แล้ว แต่ยังยังคงหล่อ smart แล้วก็ทำงานหนักมากทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังค่ะ
แม้นานทีจะได้เจอแต่ confirm ว่ายังคงทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังอยู่นะคะ นักแสดงรุ่นใหญ่นกฉัตรชัยวัย หกสิบห้า ปี ที่อัปเดตให้ฟังว่าตอนนี้กำลังเตรียมงานผู้จัดกับละครเรื่องใหม่ พร้อมๆกับมีละครถ่ายอยู่ในฐานะนักแสดงด้วย ที่หายหน้าหายตาไปจากพื้นที่สื่อ ก็เพราะวิ่งรอกทำงานอยู่เนี่ยแหละค่ะ
ก็มีทำอยู่นะครับ ก็มีถ่ายทำอยู่เรื่องหนึ่ง แล้วก็เตรียมงานอยู่อีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็มีงานแสดง มีงานแสดงค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะหลากหลาย ค่อนข้างจะหลายเรื่อง ก็คิดถึงครับ คิดถึงแล้วก็พยายามเตรียมรับมือกับคำถามต่างๆนานาที่กำลังจะเกิดขึ้น <laughs>
ถึงงานจะหนักหน่วงแต่ชีวิตส่วนตัว happy เวอร์กับการเป็นคุณปู่ของหลานชายคนแรกน้องเร ซึ่งคุณปู่นกสารภาพแบบไม่อายเลยว่าเลี้ยงหลานแบบ spoil หนักกว่าตอนเลี้ยงลูกเยอะ แต่ก็มีดุบ้างโดยเฉพาะเรื่องมารยาทที่เข้มงวดกับน้องเรตั้งแต่ยังเล็กค่ะ
พอหลานเนี่ยมันเหมือนแบบ มันอีกแบบนึงเลยนะ อย่างที่บอกเนี่ยที่ที่พูดเนี่ยคือเลี้ยงหลานแล้วตามใจกว่าเลี้ยงลูกอ่ะนิดนึงอ่ะก็ก็ก็ตามใจแต่ไม่ทั้งหมด
เหมือน spoil หลานเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
spoil หลานไม่เล็กอ่ะเยอะ <laughs> ดูแลหลานเลก็สลับกันดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลานตอนนี้ซนมาก
เขาก็ตามวัยครับ
ค่ะ
สิบขวบ สิบขวบเขาก็พอสิบขวบเขาก็เริ่มแบบ เริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนับถือผู้ใหญ่ไหว้ผู้ใหญ่เจอผู้ใหญ่แล้วต้องไหว้นะ เรียบร้อยทานข้าวให้เรียบร้อยอย่าทานเสียงดัง อะไรอย่างเงี้ยโดยโดยพื้นฐานทั่วไปอะครับ
ส่วนที่ดินเชียงรายที่เคยซื้อไว้นกฉัตรชัยบอกไม่ได้ตั้งใจจะไปใช้ชีวิตหลังเกษียณที่โน่นแต่ชอบพื้นที่ตรงนั้นช่วงนี้จึงให้รุ่นน้องปลูกผักทำสวนสร้างพื้นที่สีเขียวไปก่อนค่ะ
เนี่ยเป็นแบบนี้ทุกบ้านจริงๆนะ กับลูกเนี่ยโอ้โหดูเอาดูเอาแต่กับหลานเนี่ยตามใจจริงๆอะแต่ไม่ว่าจะดุหรือตามใจก็เพราะว่าคำว่ารักคำเดียวนั่นแหละค่ะ ไปกันต่อค่ะที่สาวครบเครื่องคนนี้ อิงฟ้าวราหะนี่ถ้าพูดอย่างเงี้ยไม่เกินจริงนะคะ เพราะว่าปีนี้อิงฟ้าน่าจะเดินสายกวาดรางวัลแบบเป็นว่าเล่นเลยค่ะ
ก็ถ้าได้ก็มันก็จะเป็นกำลังใจ ที่แบบทำให้หนูมีแรงที่จะถ่าย งานต่อๆไป
สารภาพตามตรงว่าคาดหวังอยากได้รางวัลมานอนกอดค่ะ สาวครบเครื่องความสามารถรอบด้านอิงฟ้าวราหะ หลังโดดมาสายนักแสดงเต็มตัว ทั้งละครซีรีส์และภาพยนตร์ โดยเฉพาะหนังวิมานหนามที่น่าจะเข้าชิงรางวัลหลายเวที เช่นเดียวกับซีรีส์บางกอกคณิกา ที่มีชื่อเข้าชิงนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม รางวัลนาฏราช ครั้งแรกในชีวิต ซึ่งอิงฟ้าก็ประกาศชัด ปีนี้พร้อมเดินสายรับรางวัลเต็มที่ค่ะ
ตอนที่รู้ว่ามีชื่อเข้าชิงนาฏราชนี่ก็ แอบมีน้ำตารื้นๆเนาะเพราะว่าจริงๆเราเข้าวงการด้านการแสดงได้ยังยังไม่ได้นานมาก แล้วก็ไม่ได้หลายเรื่องมากเลยแต่ว่าผลงานแบบเข้าตาผู้ใหญ่ แล้วก็มีชื่อเข้าชิงกับนักแสดงที่แบบ โหแต่ละคนคือโหดๆทั้งนั้นอะไรเงี้ยค่ะแค่นี้ก็ดีใจแล้วว่าเรียกได้ว่าปีนี้ก็คือถือว่าเป็นปีทองของด้านการแสดงละครซีรีส์อะไรเงี้ยเพราะว่ามีอีกหลายเรื่องที่ต้องถ่ายชมกัน ตอนนี้เท่าที่หนูทราบเหมือน สี่เรื่องแล้วค่ะสำหรับปีนี้
ส่วนอีกบทบาทในฐานะผู้จัดการกองประกวด มิสแกรนด์ไทยแลนด์ อิงฟ้าบอกว่าตอนนี้ตัวเต็งก็ยังคงเป็นตัวเต็ง แต่ก็อาจมีม้ามืดมาปาดมง หากผู้เข้าประกวดพัฒนาความสามารถ ถีบตัวเองให้โดดเด่นขึ้นมาจนเข้าตากรรมการค่ะ
เห็นไหมสาวๆ คนไหนที่อยากจะมงลงนะคะ ก็ต้องพัฒนาตัวเองที่พี่อิงฟ้าเขาบอกมานะคะ ไปกันต่อที่คู่รักที่หลายๆ คนมองว่าเป็นไอดอลของคู่ชีวิตเลย นั่นก็คือพี่ฮาน่าแล้วก็พี่ฮิวโก้นั่นเอง เผลอแป๊บเดียวนะ คู่นี้เขาแต่งงานใช้ชีวิตกันมา สิบหก ปีแล้วค่ะ
อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับ เราไม่สามารถรับผิดชอบสิ่งที่คนเขาทำในอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่อย่างนั้นก็เครียดตายเลยครับ เพราะว่าในนั้นมันมีทุกอย่าง
ชัดเจนและไม่กดดันค่ะ แม้จะถูกยกให้เป็นครอบครัวตัวอย่างสำหรับคู่สามีภรรยาต่างสไตล์ ฮิวโก้จุลจักรกับฮาน่าทัศนาวลัย ที่เพิ่งฉลองครบรอบแต่งงาน สิบหก ปีไปหมาดๆ ซึ่งทั้งคู่เผยเคล็ดลับขาเตียงแข็งแรงไม่มีอะไรมาก แค่เข้าอกเข้าใจในตัวตนของกันและกัน และทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็ไม่มีเวลามานั่งตีกันแล้วล่ะค่ะ
ผมไม่มีเวลาครับ เราไม่มีเวลางอนกันนะครับ มันมีอะไรที่ต้องทำร่วมกัน เพราะว่าชีวิตเรามันมันมันก็อยู่ด้วยกันทุกวันน่ะ มันไม่มีเวลาที่จะมาแตกหักอะไรขนาดนั้นกับเรื่องแค่นี้หรืออะไรก็ตามอ่ะ เลยส่วนมากเราก็ต้องลุยกันต่อ เพราะว่า เอ่อโปรแกรมมันแน่นนะครับ เลยเรามีชีวิตที่ที่ อิ่มและอบอุ่นนะครับ เลย เลยอาจจะไม่มีเวลาโพสต์หรือแชร์เท่าไหร่ เพราะเรามัวแต่ใช้ชีวิตอยู่
ภรรยาก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านตีเท่าไร ต้องทำงานค่ะ หาเงิน
ออกไปทำงาน
เลี้ยงดูครอบครัว เขาส่งทางเรารับและดูแลต่อหลังจากนั้นนะคะ เขาจะตื่นเช้า เราจะตื่นสาย แต่เราจะนอนดึก เพราะเราจะทำงานช่วงดึก ๆ ลูกหลับแล้ว ไรเงี้ย บ้านจะสงบ แล้วเรารู้สึกว่าเป็นเวลาทำงานของเรา
ถ้าใครมีลูกนะครับ ก็จะรู้ว่าการส่งลูกตอนเช้ากับการรับตอนเย็นเนี่ยคนละเรื่อง คนละโลก
แสดงว่าเคยไปตอนเย็นมาแล้วรู้สึกว่า
ผมทำมาทั้งสองแบบแล้วแล้วผม happy มากกับรอบเช้า <laughs> ที่สุดที่เราชอบมากที่สุดก็ถ้ามีเวลาก็คือออกไปหาร้านอาหารกินข้าวกัน นั่นแหละ มันก็ไม่มีอะไรมีความสุขมากกว่านั้นแล้วอะ
ส่วนความหล่อของคุณสาที่มีแต่คนชมว่าฮิวโก้หน้าไม่เปลี่ยนไปจากวันแต่งงาน ทั้งที่ปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปีเขาละ เจ้าตัวก็ขอยกความดีความชอบ ให้คุณภรรยาที่คอยบำรุงหนุนตักทาครีม และขยันหาของดีมาเติมผิวให้ตลอดค่ะ
ได้สามีทั้งหล่อทั้งแสนดีแบบนี้สาวๆ หลายๆ คนนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าอิจฉาพี่ฮาน่าหนักมากจริงๆ จนบอกว่าพี่ฮิวโก้เนี่ยไม่ควรมีคนเดียวในโลกเลยนะคะ ยินดีกับพี่ฮาน่าด้วยนะอ่ะจากผู้ชายคุณภาพไปกันต่อที่นักร้องสาวคุณภาพ อรวีสัจจานนท์เจ้าของฉายาระฆังแก้ว เสียงหวานเบอร์นั้นจริงๆนะคะ ซึ่งพี่อรวีเนี่ยเขาขอฝากความห่วงใยถึงแม่ผ่องศรีวรนุชค่ะ
เพราะเป็นศิษย์มีครูมาก่อนนักร้องเสียงระฆังแก้วอรวีสัจจานนท์ก็เลยอดเป็นห่วงไม่ได้เมื่อทราบข่าวแม่ผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติวัย แปดสิบหก ปีล้มป่วยจากอาการปอดอักเสบชนิดรุนแรงพ่วงด้วยอาการคล้ายกรดไหลย้อนถึงขนาดต้องเข้าโรงพยาบาลสองรอบติดกระทั่งกูรูวงการเพลงลูกทุ่งเจนภพจบกระบวนวันแจ้งข่าวแม่ผ่องศรีน้ำหนักลดฮวบเหลือไม่ถึง ยี่สิบ กิโลและของดเยี่ยมทุกกรณีค่ะเล็กอรวีจึงยังไม่มีโอกาสได้เข้าเยี่ยมและถามไถ่อาการได้แต่เฝ้ารอให้แม่ผ่องศรีกลับมาร้องเพลงด้วยกันอีกครั้งในเร็ววัน
ปกติที่เจอกันเนี่ยแม่แม่ผ่องจะแข็งแรงมาก ตอนแรกเราอาจจะดูว่าท่านผอมหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแข็งแรงมาก เสียงยังแบบร้องเพลงได้เป๊ะมาก มีบันทึกเสียงหลายหลายเพลงค่ะของแม่ผ่องค่ะ เคยแต่ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน อย่างตอนชลินอินคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน แม่ผ่องก็ใจดี ก็คือให้ความรักความเอ็นดูกับเราค่ะ ทุกครั้ง ทุกครั้งเจอก็จะเข้าไปกราบ ศิลปินต้นฉบับนี่เป็นครู ทุกท่าน เพราะว่าอรวีส่วนใหญ่งานเนี่ยจะเป็นด้านบันทึกวรรณกรรม ก็คือนำเพลงเก่ามาร้องใหม่ ขอให้คุณพระคุ้มครองนะคะ ให้คุณแม่แข็งแรงแล้วก็หายป่วยไวๆนะคะ
เล็กอรวียังเผยอีกว่านอกจากยึดถือแม่ผ่องศรีวรนุชเป็นบรมครูด้านการร้องเพลงที่เจ้าตัวได้เรียนรู้มาตั้งแต่เด็กบทเพลงเก่าๆที่ละเมียดทุกถ้อยคำและทุกตัวโน้ตยังเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยขัดเกลาให้อรวีและศิลปินรุ่นหลานเป็นนักร้องคุณภาพที่ได้รับการยอมรับจากแฟนเพลงมาจนถึงทุกวันนี้ด้วย
นายเตเทนก็ขอส่งความห่วงใยถึงแม่ผ่องศรีด้วยคนนะคะ ไปกันต่อที่นักแสดงคนนี้ค่ะ หลังจากที่เจอวิกฤตในวงการละครก็ต้องมีการปรับตัวค่ะ ผันตัวเป็นพ่อค้าหาเลี้ยงครอบครัวแอมพีรวัศค่ะ
ประกาศชัดไม่หมิ่นเงินน้อยแล้วก็ไม่อายทำกินค่ะ นักแสดงคุณพ่อลูกหนึ่งแอมพีรวัศหลังเจอวิกฤตวงการละครเล่นงานหนัก ละครที่ถ่ายไว้สามเรื่องถูกดองไม่มีกำหนดฉาย เจ้าตัวจึงต้องหาทางรอด เปิดร้านขนมปังถั่วขาว และน้ำผลไม้สกัดเย็นเพื่อสุขภาพหาเงินดูแลครอบครัว จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถค่าเทอมลูก เพราะอาชีพนักแสดงไม่มีเงินเดือนค่ะ
ไม่มีเงินเดือนอาชีพพวกเราไม่มีเงินเดือนครับแล้วก็ รายจ่ายเรามีทุกวันครอบครัวเราก็ยังมีเนาะเราต้องดำเนินชีวิตถามว่าหนักไหมสำหรับผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ เราก็อยู่มานานแต่ไอความในในการอยู่มานานเนี่ยก็คือในขณะที่เราทำงานก็อดออมก็ใช้จ่ายไปปกติเราก็ต้องมีอดออมด้วยสำหรับผมผมเหมือนเดิมก็ก็สนุกดี รับเงินสดทุกวันแล้วก็ที่สำคัญก็คือในความโชคดีของผมก็ครับมีแฟนๆ แม่ๆนะครับคิดถึงเอ็นดูอยากเจอตัวจริงบางคนนะครับรถมาจากสมุทรปราการเพื่อซื้อขนมปังก้อนเดียว อยากอุดหนุนต้องดิ้นรนนะผมว่าเอาไม่ต้องเป็นดารานะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรทุกคนดิ้นรนหมด เพราะว่าเราจะต้องซื้อต้องกินต้องจ่ายต้องใช้โชคดีที่แบบลูกก็ได้มาแบบฝึกค้าขายด้วยซึ่งถ้าเราแบบก่อนหน้านี้เราไม่ได้ออกมาขายลูกก็จะไม่เห็นว่าพ่อหาเงินยากว่ามันเหนื่อยนะลูก เนี่ยกว่าจะได้นอนตีสองตื่นหกโมงทุกวัน
เรียกว่าคนเราต้องแบบไม่อายทำกิน
อย่าอายครับสิ่งที่น่าอายที่สุดก็คือคุณไปขอยืมเงินเขานี่หนึ่งน่าอายสองสิ่งที่มันน่าอายที่สุดคือเขามาทวงหนี้คุณ สามสิ่งที่มันน่าอายที่สุดก็คือคุณน่ะไม่รู้จักช่วยตัวเอง
ขายของกว่าได้แต่ละบาทไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ง่ายครับผมเป็นคนเห็นคุณค่าของเงินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ผมหามา ผมต้องใช้มันแล้วก็ต้องใช้มันอย่างคุ้มค่า แล้วก็ไม่ได้กลัวว่าจะหาไม่ได้เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณยังมีลมหายใจนั่นน่ะคือคุณมีเงินแต่สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องเอาชนะตัวเอง ก้าวผ่านความยากลำบากไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหนก็แล้วแต่ ของผมเนี่ยมีคติตลอดก็คือ ถ้าวันนี้เราวิ่งได้จงวิ่ง ถ้าวิ่งไม่ได้จงเดินถ้าเดินไม่ได้จงคลานถ้าคลานไม่ได้ก็ให้คนลากไปแต่อย่าหยุด เมื่อคุณหยุดเมื่อไหร่ คุณหมดเมื่อนั้น
แฟนๆที่อยากจะอุดหนุนของดีเพื่อสุขภาพเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าหล่อแซ่บแอมพีรวัศก็แวะมาอุดหนุนกันได้ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าช่วงนี้ปิดเทอมพอดีได้เจอครบแบบ Family Set พ่อแม่ลูกที่มาช่วยกันทำมาหากินคนละไม้คนละมืออบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะ
คนขยันอยู่ที่ไหนไม่อดตายอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันที่ เก้า เมษายนนี้นะคะ ก็ครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปี อสมท คู่สังคมไทยค่ะ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ร่วมสมทบทุนมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์สนับสนุนการดำเนินงานในการบริหารจัดการน้ำเพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำริค่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมสมทบทุนได้นะคะ ที่มูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 นะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน สิบเอ็ดโมงครึ่งช่อง เก้า กด สามสิบ คืนนี้ฝนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ